สวัสดีครับ เจอกันในนามของเพจ Project หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Traveler Diary เป็นชื่อเพจใหม่ จากเก่าเป็นชื่อ Project หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราโตโลควาย อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของการเปลี่ยนชื่อเพจที่ได้มาเจอกันหลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อเพจกันไป วันนี้เราจะพาเจ้าบูไปเปลี่ยนยางกัน แต่ว่าผมจะไม่ขี่ให้เจ้าบูไป จะถอดล้อไปเปลี่ยนยาง เพราะอะไร เพราะอะไรเดี๋ยวมาพูดให้ฟัง ขอถอดล้อแป๊บโคตรหนัก ยางมันใหญ่มันจะหนัก เดี๋ยวเราเอาไอ้แบ็คไปเปลี่ยนยางไอ้บูกัน
ชื่อร้านจะชื่อว่า ยี่สิบหก มอไซค์นะครับ อยู่ตั้งอยู่อ่าตรงในบีควิก จะเป็นซอยลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวพาชมยางในร้าน ยางในร้านก็จะมียี่ห้อมากมายเลย ตัวนี้ที่ผมจะเปลี่ยนเป็น จะเป็นตัวนี้ที่ผมจะเปลี่ยน เดี๋ยวรอพี่ช่างเขาแกะให้ เป็น Pirelli diablo rosso sport นะครับ ขอบ สิบเจ็ด ยางหน้าจะใช้ขนาด เจ็ดสิบเก้าสิบ เท่าเดิม ยางหลังจะเป็น แปดสิบเก้าสิบ ก็ใช้ขนาดเดิม เท่าเดิม ตัวเก่าของผมจะเป็นมิชลิน เอ็ม สามสิบห้า เอ็ม สามสิบห้า ล้อหลังคือแบบดอกไม่มีแล้ว จะไปวัดกับพื้นถนนหลายรอบแล้ว ยางหน้าก็พอมีอยู่ เอ็ม สามสิบห้า เหมือนกัน ขนาดเท่ากัน เดี๋ยวรอพี่ช่างเขาเปลี่ยนให้ ใครจะเข้ามาเปลี่ยนทักมาถามที่เพจได้นะครับ ในเพจ ยี่สิบหก Mocyc นี่ชื่อร้านเลย search ใน Facebook ได้เลยมีเพจอยู่ เพราะว่าก่อนเข้ามาผมก็ทักมาถามที่เพจ ยางมีหลายยี่ห้อมาก ก็ลองเข้ากันมาดู ตอนนี้มีเปลี่ยนยางนอกฟรียางในนะครับ ก็ลองถามสอบถามราคาคันเข้ามาดู มีน้ำมันเครื่องอะไรพวกน้ำมันเฟืองท้ายมีถ่ายพร้อม
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนยางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมใช้เปลี่ยนมาเป็นยาง Pirelli Diablo Rosso Sport ยางหน้าขนาด เจ็ดสิบ เก้าสิบ นะครับ ยางหลังขนาด แปดสิบ เก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด ทั้งคู่นะครับ ลายก็จะเป็นลายสายฟ้า ใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวยางให้ไปดูที่เพจของ Pirelli หรือว่าช่อง YouTube ที่ Pirelli นะครับ พิมพ์ไปว่า Diablo Rosso Sport มันจะมีเกี่ยวกับรายละเอียดของยางว่ายางผลิตมาใช้อะไรในการผลิตแล้วก็ใช้กับสภาพถนนหรือคนขับขี่อะไร รายละเอียดของยางจะมีบอกอยู่ในคลิปนั้นของ Pirelli
ส่วนตัว เคยใช้ Pirelli Angel City มาก่อน ตัวนั้นก็ใช้ค่อนข้างดี แต่ว่าเนื้อยางค่อนข้างที่จะแข็งไปหน่อย เห็นบอกตัวนี้เนื้อยางค่อนข้างนิ่ม แต่อายุการใช้งานจะน้อยกว่าตัว Angel City เพราะว่าตัวนี้ยางจะนิ่มกว่า นี้ได้เป็นลายยางสายฟ้า ทำไมผมถึงถอดล้อไปให้ร้านเปลี่ยน ทำไมถึงไม่ขี่ไปให้ร้านเปลี่ยนเลย เพราะว่า ชุด ล้อไม่ว่าหน้าหรือหลังเนี่ย มันจะมีพวกบูท บูทต่างๆของล้อตรงแกนล้อ มีบูทด้านนอกด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา อย่างสมมุติร้านยางเนี่ยเขาถอดบางทีเขาอาจจะไม่ได้ดู ว่าตัวนี้อยู่ฝั่งไหน ตัวนี้อยู่ฝั่งไหน บางทีเนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ยของผมเนี่ยมีตัวอยู่ด้านในด้วย เป็นด้านในด้านซ้าย บางทีช่างเขาไม่ได้ดูเขาอาจจะใส่ให้ไม่ครบ แล้วมันอาจจะทำให้ ให้เกิดผลเสียต่อ ต่อล้อ เวลารถวิ่ง นี้เป็นเหตุผลหลักที่ผมถอดล้อไปให้ ทางร้านเปลี่ยนแล้วเอากลับมาประกอบเอง อันนี้คือเหตุผลหลักนะครับ มันอาจจะเป็นทริคเล็กๆของคน ของเจ้าของรถเองอ่ะ คือบางทีบางทีอย่างอย่างบูธตัวเนี้ย ถ้าไม่ใช่เจ้าของรถก็เองอาจจะไม่รู้อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่า เขาไม่ได้ใช้รถเองไม่ได้ไม่ได้รื้อไม่ได้ทำเองอะไรเงี้ย คือต้องคนใช้รถประจำของคันนั้นๆ ถึงจะรู้ จุดต่างๆของรถนะครับ อันนี้เป็นเทคนิค บางสิ่งบางอย่างที่เราทำได้เราก็ ทำ บางสิ่งบางอย่างทำไม่ได้เราก็ ให้ผู้เชี่ยวชาญกว่าเราเขาทำไป นี่มาเดี๋ยวเราประกอบ บังโซ่นี่เป็นสิ่งจำเป็น เลยนะครับสำหรับ คนที่ขี่รถไกลหนึ่ง ปลอดภัยกันคนข้างหลัง ปีนเข้าไปอะไรเงี้ย สองเลย บังโซ่ จะเป็นชุดป้องกันไม่ให้โซ่สึกไวเพราะว่าอย่างเวลาที่โซ่เปียกน้ำอะไรพวกเนี้ยความหล่อลื่นก็จะหายไปพวกเศษดินเศษหินก็จะเข้าไปมันทำให้โซ่และสเตอร์สึกไวขึ้นบังโซ่เป็นหนึ่งหนึ่งอย่าง อ่าเป็นสิ่งสำคัญสำคัญสำหรับสำหรับการปกป้องโซ่และสเตอร์นะครับ
จะมาสรุปให้ฟังนะครับสำหรับยาง Diablo Rosso Sport ของค่าย Pirelli ยางหน้าขนาด เจ็ดสิบ เก้าสิบ ข้างหลังขนาด แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ คุณภาพของยาง เนื้อยางค่อนข้างที่จะนิ่มเลย นิ่มพอสมควร โปรไฟล์ของตัวยาง หน้ายางจะเป็นยางที่ค่อนข้างที่จะแหลมกว่ายางตัวอื่นๆ การเข้าโค้งถือว่าทำได้เยี่ยมเลย เพราะว่าเนื่องจากโปรไฟล์ของยางเป็นสามเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมๆเนี่ย มันทำให้ให้รถพลิกเข้าโค้งได้โดยอัตโนมัติ เหมือนที่เขาบอกว่ายางมันพลิก มันพลิกให้เราไม่ต้องไปไปเทโค้งเยอะ อันนี้คือยางคู่นี้ทำได้จริง ส่วนลมยาง ลมยางตอนนี้ผมเติม สามสิบ หลัง สามสิบสาม เดี๋ยวรอกำลังรอดูว่ามันแข็งเกินไปหรือมันอ่อนเกินไปไหม ส่วนอายุการใช้งานต้องมาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะวิ่งได้สักกี่กิโล หรือว่ากี่ปี ยังไงก็ฝากเพจนะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะ Project หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Traveler Diary นะครับ ก็มีทั้ง YouTube มีทั้ง Facebook ตามไปกดไลค์กดแชร์ หรือว่าถ้าอยากจะสนับสนุนก็ไปกด Subscribe ให้ช่องที่บน YouTube ให้ผ่านเกณฑ์ของ YouTube เพื่อจะได้รับโฆษณากันได้ วันนี้ก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย <laughs> ยังไงก็ถ้าถูกใจถ้าชอบก็ฝากไปกดซับให้ด้วยนะครับ เรื่องราวของวันนี้ก็คงจะหมดลงเท่านี้สำหรับเรื่องยางคู่นี้ของเจ้าบูใหม่ ยางคู่ใหม่ของเจ้าบู พูดเองงงเอง ยางคู่ใหม่ของเจ้าบู ย้ำอีกครั้งนะ Pirelli ย้ำอีกครั้งนะครับ Pirelli Diablo Rosso Sport วันนี้คงลากันไปเท่านี้ สวัสดีครับ